สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถสวยสภาพงามๆนางฟ้ามาฝากหนึ่งคันนะครับ ทนทานดูแลง่ายครับ มือเดียวป้ายแดงครับ Honda City Type C หนึ่งจุดห้า Auto ปี สองพันหนึ่ง ตัวรองท็อปสภาพสวยเดิมโรงงาน สีสันเงาฉ่ำเต็มลำครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถสวยๆ ทนทานดูแลง่าย ใช้คล่องครับ ตัวนี้สวยมากๆนะครับ เจ้าของเดิมเป็นคุณพยาบาลนะครับ ดูแลดีครับ ใช้งานสบายๆเลยครับ รุ่นนี้มาชมดูก่อนนะครับ รถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวา มีนบุรีกรุงเทพนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ หากท่านกำลังเล็งหารถใช้งานราคาหลักหมื่น คันนี้สภาพยอดเยี่ยมครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ ภายในก็ระบบไฟฟ้า ภายนอกก็เงาฉ่ำแบบนี้เลยครับ รถสวยพร้อมใช้นะครับ ภายในระบบไฟฟ้า ทรงไม่ได้ใหญ่โตนะครับ เน้นใช้งานเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปกันได้ทั้งบ้านนะครับ เล็กๆกระทัดรัดใช้งานสบายครับ ฝนตกแดดออกเดินทางได้สะดวกตลอดเวลา ภายในก็สวยครับ เบาะผ้ากำมะหยี่เดิมจากโรงงานนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ครับ เป็นตัวรองท็อปนะครับ ตัวนี้ปี สองพันหนึ่ง เครื่องทนทานมากครับ สำหรับ Honda City นะครับ ไว้ใจได้เลยครับรุ่นนี้ ใครที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับ ตัวนี้สภาพยอดเยี่ยมนะครับ เจรจาต่อรองได้ครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเปิดราคามาเบาๆนะครับ เก็บงานมาทุกระบบ พร้อมขับพร้อมขายเอกสารถูกต้องภาษีไม่ขาดเลยครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานไปเช็คไปชมดูได้ครับ Honda City เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ ในราคาหลักหมื่นและเปิดที่ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้ดูสีนะครับ เงาวับเลยครับใครที่ชอบหรือกำลังหารถใช้งาน เน้นใช้งานจะเป็นรถคันที่หนึ่งหรือคันที่สองก็ได้ครับ เหมาะมากๆครับ เติมน้ำมัน พันห้าร้อย นะครับ เครื่อง พันห้าร้อย เติมไม่แพงครับ ก็มาชมดูก่อนนะครับ ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับ รถไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำไม่จมน้ำแต่อย่างใดนะครับ เอกสารครบ ถูกต้องกฎหมายพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน ขับเที่ยวได้ทั่วไทยแน่นอนนะครับ รับประกันไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ ใครที่ตามหานะครับ ศึกษาหาข้อมูลได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ City Type C นะครับ เข้าไปที่ Facebook นะครับ ท่านจะได้ข้อมูลไปดูของแต่งของเสริม หรือแม้กระทั่งอู่เก่งๆ อะไรดีๆ หาได้จากที่ แฟนเพจนี่แหละครับ รับรองว่าได้ ข้อมูลอย่างจริงจังแน่นอน เพราะว่าสมาชิกเดิมที่มีประสบการณ์ก็จะแบ่งปันประสบการณ์นะครับ ไม่ว่าจะอู่เก่งๆ หรืออะไรดีๆ หาได้ที่ไหน เข้าไปศึกษาได้ครับ คันนี้ก็จะเหมาะสำหรับสมาชิกที่หารถใช้งานไม่ใหญ่ไม่โตนะครับ ใช้เดินทางกระทัดรัด เน้นประหยัด นี่ถือเป็นอีโคคาร์ยุคแรกก็ได้ได้นะครับ เพราะว่าเป็นเครื่อง พันห้าร้อย นะครับ กินน้ำมันไม่แรงครับ พร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายนะครับ ไปเช็คไปชมนะครับ ห้องเครื่องสวยๆนะครับ แห้งๆ ไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ สภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานฝากไว้ด้วยนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด Honda City นะครับ ปี สองพันหนึ่ง มือเดียวป้ายแดงสภาพกิ๊บๆเลยครับ ภายในสวยภายนอกเงาฉ่ำ ขัดเคลือบไว้เรียบร้อย ใครที่ตามหารถใช้งานนะครับ คันนี้สวยจริงๆครับ อยากให้สมาชิกได้เอาไปใช้งานนะครับคันนี้ และพี่คนนี้ก็เน้นๆนะครับ Honda City กับ Nissan Sunny นะครับ บอกเลยว่าเขาคัดเก่งและเช็ครถดี ดูแลรถก่อนขายอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ ก็โทรเจรจาสอบถามนะครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่เนี่ยครับ ติดต่อได้ตลอดนะครับ หรือ ไปดูไปชมเช็ครถทดลองขับได้เลยครับ